ไม่มีใครขายรถ อี วี สู้ Tesla ได้ในวันที่ Tesla เปิดระบบ เอฟ เอส ดี ออกมา เพราะว่ามันจะเป็นการขายรถเทียบกับขายหุ่นยนต์ มันใกล้จุดที่ Tesla จะเริ่ม scale Robotaxi เนี่ยไปทั่วสหรัฐ และอาจจะออกมาในประเทศอื่นๆ อย่างจีน ยุโรปและออสเตรเลียเนี่ย ถ้าทำสำเร็จนะ มูลค่าหุ้นเนี่ยมันไม่หยุดอยู่แค่ สี่ร้อย หรือ หกร้อย หรอก แต่วันนี้มันจะถึงจุดที่นักวิเคราะห์และคนในตลาดจะโดน force ว่าจะมาวัดผลหุ้น Tesla ตามแค่ พี อี จากการขายรถไม่ได้แล้ว
มีช่วงไหนบ้างไหมที่คุณคริสอ่า question กับกลยุทธ์ที่ที่ใช้อยู่เนี่ย all in คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Tesla เหมือนกับเหมือนเราเล่นเกมต่อสู้นะกีตาร์แล้ววันนี้ผมยังบอกว่ายอดขาย Tesla จริงๆก็ยังดีกับ บี วาย ดี นะในในรถรุ่นนี้ราคาเท่ากันนะยังชนะแล้วใช่ไหมแต่ Tesla ไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยอะ